เดี๋ยวไปรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ๊กมา บางคนโรงพยาบาล
ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ นะครับ ประกอบไปด้วยทางฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ทหาร ตำรวจ และ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสัตหีบบูรณาการกำลังเพื่อ ซักซ้อมและเตรียมความพร้อมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ซึ่งทางหน่วยเหนือ ได้แจ้งมาให้พวกเรานะครับ ร่วมมือกันในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย เนื่องในเทศกาล
ใครใครใครเคยทำอย่างนี้บ้างใครเคยสวอปไหมเคยไหมเคยไหมทุกคนไม่เคย จะมาสวอปตรวจหาเชื้อให้ ไม่เสียเงิน